ครับสวัสดียามแลงครับกับผมออกบ้านหน้าหากินตามฤดูกาลชาแนลครับวันนี้พาพี่น้องมา เบิ่งบรรยากาศแลนวาวครับพี่น้อง บรรยากาศลมๆครับ บรรยากาศบ้านนายามแลงพี่น้องมาเบิ่งวิธีการแล่นวาวครับ เสียง นาพามาหยัง มาหยังลูกมาหยังปล่อยวาวบ่ นี่ครับพี่น้องไปเบิ่งครับไปเบิ่งวาว วาวสองลำ ปล่อยขึ้นเบิ่งลูกปล่อยขึ้นเบิ่ง บรรยากาศบ้านนายามแลงครับพี่น้องปล่อยวาวครับมาปล่อยเบิ่ง ขึ้นบ่ลูกขึ้นบ่ มันครับไปเบิ่งวาวอีกตัวหนึ่งพูนวาว ยูล่าครับตัวนั้น
ตอนเย็นนะคะ เป็นบรรยากาศหนาว ไปค่ะ ไม่มีลมค่ะ ไปค่ะเดินทางไปค่ะ บ๊ายบายโอ้ขึ้นแล้วค่ะ เมื่อวานนั้นไม่มีหาง ไป คือสัญญาณนะคะ คาราบาวค่ะ นู่นค่ะว่าวคาราบาว หรือว่าหัวลมค่ะ ติดลมแล้วนะคะคุณหนู ตกไหมมาลุ้นกัน จะล้มแล้ว พ่อพาหนูมาปล่อยว่าวตอนเย็นนะคะ ไม่มีลมเลย รู้สึกว่าไม่มีลมเลย นู่นไปแล้ว โอ้ทิ้งเรา ค่ะ เราตั้งชื่อให้ว่าเราว่าวน้ำเพชรนะคะ นู่นไปแล้ว เดินดูบรรยากาศไปด้วยนะคะทุกคน นี่ค่ะสดใสเวอร์ นู่น คือแบบไม่เย็นแล้วก็ไม่ร้อนเลยค่ะ พอดีเนาะอากาศแบบ อุณหภูมิที่ไม่ต่ำ แล้วก็อุณหภูมิที่ไม่ หนาวเกิน จะตกแล้วค่ะ นี่ค่ะ โอ้โอ้ไปช่วยไปช่วยไปช่วย มีเด็กห้าวค่ะ นู่น ว่าวคาราบาว14 องศา โอ้โห ไปค่ะบรรยากาศดีเวอร์ นี่ค่ะยังไม่ติดลมเลย แล้วอันนี้ก็จะเป็นซาปานะคะ แม่เป็นคน ใช้ปลา นี่คือทุกคน ปล่อยว่าวตอนเย็นค่ะ ไปค่ะ ไปเรื่อยค่ะ ถ่ายย้อนแสงไม่ได้อะ ไม่ค่ะไปค่ะไปเรื่อยค่ะ คาราบาวเราอยู่ท้องฟ้า โอ๊ยจานที่ได้ไปดับไกลเลย นี่ค่ะของฝาก อู้จะตกแล้ว คาราบาว คาราบาว ไปค่ะ ติดไหมไม่รู้ <laughs> ตลกมากทางนู้นก็ปล่อยคาราบาวไปรัวๆค่ะ ตอนนี้ก็แบบ ก็น้องกินไม่ติดเนาะ คาราบาวอยู่ทางฟ้า ไปค่ะต่อไปของเรา ไป ห้อง
น้ำไปลูก ไป
บอกเด็กมาปล่อยว่าว เมื่อวานนั้นอยู่นี่4 ตัวเลยนะ
อะไรวะเด้อ เอา
<laughs> ตลกเนาะ ว้าวน้ำเพชรเราขึ้นแล้วค่ะ ใช้ชื่อน้ำเพชร ไม่เห็น ขึ้นแล้วค่ะ คู่กับคาราบาว สุดหวานหวาน นู่นคาราบาว กับน้ำเพชร คืนดีปัญญาอ่ะ มือก้อยยังมาคืน เรียงกันเลย คาราบาวกับน้ำเพชร
เฮ้ย ในหำบาว ในหำบาวใส่ โอ้บังครับ วาวจุฬา พี่น้องเรียนบาวครับพี่น้อง ใช่ โอ้เสียมันของเกิน ลองลำครับพี่น้อง การเรียนวาวครับ มาเรียนวาวครับพี่น้อง ผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการติดตามชมครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดี
วาว งานนี้ลูก
เฮ้ยไปเอาถุงมาเก็บถุงมา